เอ่อก่อนอื่นเราจะดูเรื่องของสิวอะค่ะ เราจะมาประเมินสิวของของคนไข้ก่อนว่าคนไข้เนี่ยมีสิวแบบไหนเนาะว่าอาจจะเป็นสิวฮอร์โมนที่ขึ้นตามคางที่เป็นสิวฮอร์โมนสิวอักเสบเนาะหรือว่าจะเป็นสิวที่เกิดจากบริเวณหน้าผากที่จะเป็นหัวเล็กๆๆๆเงี้ยค่ะเราก็จะประเมินจากคนไข้กันว่าเป็นสิวเกิดจากอะไรบางคนก็เกิดจากหน้ามันหรือเกิดจากผมมีผมหน้าม้าแล้วก็ทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียทำให้เกิดสิวได้ อันนี้เราก็จะแนะนำว่าเออก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างและอาจจะมีการสระผมมากขึ้นหรือต้องเก็บผมขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นสิวที่เกิดจากสิวฮอร์โมนจริงๆทางแพทย์แผนจีนของเราอะค่ะก็จะมีวิธีการรักษาอย่างแรกเลยก็คือการฝังเข็มสำหรับสิวอะค่ะถ้าเป็นสิวฮอร์โมนสิวอักเสบฝังเข็มแล้วมันจะเป็นเหมือนรูปแบบของการระบายระบายความร้อนระบายการอักเสบออกสิวจะหายภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันก็จะแห้งค่ะปกติอย่างหมอเองเนี่ยก็รักษาตัวเองเนาะเวลาเป็นสิวขึ้นแล้วก็ฝังเข็มเอาสิวก็จะแห้งแต่ถ้าเกิดเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมนที่ขึ้นมาเยอะๆมากๆค่ะอันนี้จะแนะนำว่าเป็นลักษณะของการปรับสมดุลร่างกายดีกว่าก็จะเป็นลักษณะของการทานยาซึ่งปกติอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนอันนี้แล้วแต่บางคนคนไข้เนี่ยเร็วที่สุดก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นผลละแต่ระยะเวลาของการรักษาอะค่ะก็จะแนะนำว่าให้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเราเข้าสู่สมดุลใหม่และสิวก็จะได้ไม่เกิดซ้ำอีกค่ะสิวที่หลังก็เป็นสิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิวฮอร์โมนเหมือนกันหรือถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนที่ออกกำลังกายหรือว่าใส่เสื้ออาจจะไม่ไม่ได้ซักเนี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้แล้วก็จะมาประเมินจากสิวเอาเพราะว่ารูปแบบของสิวอะค่ะเขาก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันออกไปเพศหญิงกับเพศชายสิวฮอร์โมนเพศหญิงสิวฮอร์โมนเพศชายก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่มีสิวขึ้นเยอะๆค่ะก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกของมันของทอดชีสนมเนยแล้วก็ผลิตภัณฑ์พวก dairy product ค่ะเพราะว่าพวกเหล่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไปกระตุ้นการเกิดสิวได้แล้วก็ทางศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะเราจะมองว่าสิวถ้าเป็นหัวหนองพวกอักเสบเนี่ยค่ะจะเกิดจากความชื้นในร่างกายเราก็จะประเมินตามคนไข้ไปว่าถ้าเกิดคนไข้เกิดเป็นสิวที่เกิดจากความชื้นเราก็จะไม่ค่อยแนะนำให้คนไข้ทานอาหารที่มีความชื้นสูงหรือว่ามีฤทธิ์ที่มีความชื้นสูงค่ะก็จะอยู่ในวงของพวกของหมักของทอดของดองเนี้ยค่ะที่มีการหมักหมมเขาเขาก็จะทำให้เกิดความชื้นแล้วก็อาจจะเป็นการเร่งการทำให้เกิดความชื้นในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดสิวต่อไปได้ค่ะถ้าฝังเข็มถ้าเป็นสิวในลักษณะนั้นนะคะก็ฝังเข็มไปหนึ่งครั้งปกติแล้วเนี่ยจะคนไข้ที่มารักษาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันหลังจากที่ฝังเข็มไปแล้วตัวสิวที่มีเป็นสิวอุดตันอยู่ภายในอะค่ะที่เป็นสิวอักเสบอยู่ข้างในไม่มีหัวเนาะเขาก็จะค่อยๆแห้งไป แล้วก็จะสำหรับบางท่านนะคะ ตัวหัวสิวเนี่ยก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ออกมาทำให้สามารถกดออกมาได้เป็นก้อนออกมาเลย หรือสำหรับบางท่านก็จะหายไป ก็คือจะความอักเสบก็จะลดน้อยลงไปแล้วก็หายไปได้เลยค่ะใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นสิวที่ขึ้นมาแบบไม่ได้ไปทำอะไรเป็นพิเศษอยู่ดีๆก็ขึ้นมาเฉยๆ ก็อยากให้ลองเอ่อสังเกตตัวเองดูค่ะว่าการเกิดขึ้นของสิวเนี้ยค่ะสัมพันธ์กับอะไรบ้าง อาจจะสัมพันธ์กับช่วงระยะเวลาหรือเปล่าสำหรับบางท่านช่วงประประจำเดือนใกล้จะมาสิวจะเริ่มขึ้น หรือจะมีช่วง period of time บางช่วง เป็นวันที่บางช่วงที่สิวจะขึ้นเป็นประจำเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมน แล้วก็แนะนำว่าสามารถที่จะมาปรึกษาคุณหมอได้เพื่อที่จะมาประเมินกันว่าสิวเนี่ยเกิดจากอะไรและเราจะรักษาแบบไหนดี เพื่อที่จะตรงจุดของเอ่อคนไข้มากที่สุดค่ะ ช่วงนี้จะเป็นฮิตมากก็คือการฝังเข็มหน้าใสเนาะ การฝังเข็มเนี้ยค่ะ คือเราเป็นลักษณะเหมือนเรามาทำร้ายร่างหน้าเราเล็กๆ ผิวเราเล็กๆ เป็นการกระตุ้นค่ะ เวลาร่างกายเราเนี่ยมีการเอ่อโดนทำร้ายเล็กๆนะคะ จริงๆมองว่าเอ่อ สำหรับหมอขอเรียกว่าเป็นการเหมือนเอาเอา mark มาบอกไว้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราอยากจะให้ร่างกายส่งเลือดส่งพลังงานส่งชี่ส่งสารอาหารมาเลี้ยงบริเวณนี้นะ พอเรามีการฝังเข็มที่หน้าค่ะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับเรื่องของจุดที่เป็นจุดของแพทย์แผนจีนด้วย แล้วก็เรื่องของน้ำเหลืองด้วยในหน้าค่ะ ก็จะเป็นการกระตุ้นทำให้ร่างกายส่งเลือดส่งสารอาหารมาเลี้ยงที่บริเวณนั้น แล้วก็ทำให้หน้าเราใสขึ้นได้ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นผิว อันนี้จะเป็นกรอบภายนอก แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเน้นเรื่องของว่าเฮ้ยแล้วอยากหน้าใสเลยค่ะ คุณหมออยากหน้าใสจากข้างใน glow จากข้างในออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลภายในทั้งหมดในระบบทั้งร่างกายเลย ก็จะช่วยทำให้หน้าใสขึ้นได้ค่ะสำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้ดูหน้าหมองเหมือนโดนของมาเลยค่ะหมอ อยากจะให้หน้าเราดู glow ดูใสขึ้นทำยังไงได้บ้างก็การฝังเข็มก็เป็นสิ่งหนึ่งกัวซาก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นรากของร่างกายเลยก็คือการทานยาจีนปรับสมดุลร่างกายค่ะ ค่ะก็จะแนะนำคนไข้ค่ะว่าให้ถ้าเกิดมารักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนแล้วก็อยากให้ลองฟังคำแนะนำจากคุณหมอในการดูแลร่างกายตัวเองต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะศาสตร์การแพทย์แผนจีนของเราเนี่ยเราเน้นรักษาที่ราก คือเน้นเราเน้นบำรุงที่รากของร่างกายเรา แล้วก็ให้ร่างกายของเราเนี่ย treat ตัวเองก็คือรักษาตัวเองไป ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้ยังดูแลรักษาร่างกายของเรายังไม่ดีเลย แล้วให้หมอคือจริงๆมองว่าหมอครึ่งหนึ่งคนไข้ครึ่งหนึ่งเราก็จะได้เดินออกไปเดินไปอย่างมีความสุข แล้วก็จะหน้าใสสดสวยไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ